สวัสดีครับทุกคน ผมนั่งกินขนมโปโกโร่ใช่ไหมแล้วผมเห็นพี่คนหนึ่งเขารีวิวขนมโปโกโร่แบบ ASMR ครับทุกคนใน TikTok ผมก็เลยอยากจะทำบ้าง อุปกรณ์พร้อม โปโกโร่พร้อม ไปดู เริ่ม ASMR ครับ ตัวแฮกเกอร์มากรอบมากนะจริงๆพี่เขาแบบ ถ้าเป็นพี่เขาใน TikTok ที่ผมดูเพื่ออร่อยมากอย่างนี้เลยอร่อยค่ะอย่างนี้เลย แต่คือเราไม่ได้นะเราก็แค่แบบอร่อยครับทุกคนอร่อยอร่อยเจอมาความเยิ้มความฉ่ำอร่อยมากก็คือเคี้ยวไปไม่มีตรงไหนไม่อร่อยนะโปโกโร่อร่อยที่สุดครับ ไปหมดแล้วอะหวังว่าคนที่หันมาดูคลิปนี้นะหันมาดูอะไร หวังว่าคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ จะสบายหูขึ้นนะครับ bye bye